อันนี้นะจอย
มันบ่แมน มันบ่แมนได้ขน่อยสอนลูกสอนเต้ามันบ่ดีนะฮะ
จอย
เห็นว่าขน่อยบ่เคยมีเมียขน่อยก็เห็นอ่าพ่อแม่
จอยมึงฟังกูแน่
โอ้ยโดย
มึงบ่ไปน้ำหลานบ่
โดยขน่อย
มึงก็ไปเบิ่งแง่งมันแน่มันยังน้อยอยู่หั่น
บะ
เออ
ไปได้เนี่ย
ไป
เออบาทนี้
มาจากไหน
ไปก่อน
เออไปเลย
น้องลา
ว่าจังไดอ้าย
ไม่ก็ไปจนเบิดไหมเว้ย
คือจังสิน้องลา
ข้าจันเขาก็เข้าหาพักผ่อนซะเนาะไป
จังสันก็เข้าไปอ้าย
เสียงไม่ไปเนี่ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยจะเป็นจังใดเนาะในจิตในใจนี่เห็นน้องสาวใหญ่กาหนาบานก็จบให้งามสมาขึ้นมักน้องสาวตัวเองวันนี้คอยก็เป็นบ้าเนาะมาไว้น้องลาเกสรมามามาไอเห็นป้าพักกูดอยู่น้องนี่คือมางามแท้พี่น้องมาไว้น้องลาจะหน่อยสิมาคนมาเก็บไปก่อนได้นี่
ทาค่อยแน่อ้ายทาค่อยแน่
มาไว้ไว้น้องลาพุดพุดพุดป้าตัวดอกบัวดอกนั่นมักบัวดอกนั่นกำลังงาม
ไปเก็บที่ละอ้าย
เดี๋ยวอาจสิไปเก็บเด้อน้องลานังถ่าอยู่นี่เด้อ
โดย
เดี๋ยวอาจสิเก็บมาให้เด้อป้าดอกบัวมักบัวก็เก่งดอกงามๆดอกงามพี่น้องไปขายส่งสิได้ราคาดีโอ้ยดอกบัวดอกก็งาม
เอาดอกงามๆหน่อยเด้ออ้ายเอาดอกงามๆหน่อยเด้อ
เอาไปให้น้องสาวน้องสาวก็จังเมียนผู้จบผู้งามใหญ่ขึ้นมาและประเทศงามจะเป็นจังใดในจิตในใจของยงหยดดีเนาะสังมาขึ้นหักน้องสาวตัวเองพี่น้องเราแล้วก็สิไปหยอกน้องสาวซะก่อนน้องลา
โดยอ้าย
ไอเก็บดอกบัวงามๆมาให้เจ้าดอกนี้เนี่ยไอเก็บพิเศษมาให้น้องลาเด้อ
ขอบใจอ้ายเด้อ
เฮาบ่ ไอสิบขายดอกดอกนี้นะ
ก็งามอีหลีได้อล่ะดอกนี้นะ
พี่น้องเอ๋ยห้ามจังใดบ่มีได้ในหัวใจคือเป็นตาอายนี่หลงหักนางไว้มือคืออยากไปจับน้องบัดนี้
เอาอ้าย
อายนี่หลงหักนางถึงสิเป็นเพียงอายหลักแย้งเจ้าอยู่สวน
สิมักสิฮักกันจังใดละอ้ายเฮาเป็นอ้ายน้องกันแท้ๆได้อ้าย
อายน้องกันก็บ่เป็นอย่างดอกน้องลา
จักหน่อยไทบ้านไทเมืองเพิ่นสิซาเอา
ลานางเอ๋ยถึงความจริงสิกีดกันว่าน้องพี่บ่มีใจบ่หวั่นไหวนำเฮาย้อนใหญ่มานำกันแล้
อายหยอกซื่อๆก็ได้ดอกอายบ่ต้องจับต้องบายดอกน้องเป็นผู้หญาผู้หญิงใหญ่เป็นสาวแล้วอายสิจับสิบายจังสิบ่ได้ได้อาย
ว โอ้ยบ่เป็นอย่างดอกน้องลาอ้ายกับน้องหยอกกันมันบ่ผิดดอกน้องลา
โอ้ยอาย มันบ่ควรได้อาย
ละอายสิขอดูแลแก้วสัวสีวัน ว่าพันเปลี่ยน เขียนใส่ใจ โหอยู่เป็นอายน้องแท้ แต่ทางอาย ก็มักนางโอ้ย
อาย
โอ้ย น้องสาวเอ้ย
อายอายอย่าเฮ็ดจังซั่นเด้อายไทบ้านไทเมืองเพิ่นสิซาเฮาเป็นอ้ายน้องกันเด้อาย
บ่เป็นอย่างดอกดองลา ไหมกับมอนปนกันบ่มีเบื่อ
บ่ได้
มะเขือกับมะแข้งแกงได้ก็แห้งหวานเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้าเป็นบ้าบ่อาย
สิเป็นอย่าง
ละสร้างเว้าไปแท้น้ออาย
ก็บอกความจริงน้องลา
ละเจ้าบ่อายสันบ่ พี่
สิอายเฮ็ดหยัง มีแต่เฮาสองคนอยู่ในนี่
และย่านคนหูสิบ่ดีสองเฮาเป็นอ้ายน้องแท้อย่ามาแย่ให้วันเล
ไอ้น้องกันก็เอากันสิเป็นอย่างน้องลามันแห้งดีแล้ว
ย บ่ได้ดอกอาย ไอ้น้องกันให้เอากันบ่ได้
สิเป็นอย่างน้องลา
ละอ้ายคอยเอ้ยอย่าหาเบา ว่าหักนางหวังเป็นคู่
ก็อายนี่ฮัก อายฮักน้องลาอีหลี
ละย่านหลายเด้ ย่านพ่อแม่เพิ่นสิฮู คงสิให้ละดาเฮา พี่เอ๋ย
น้องลาก็อย่าบอกอีพ่ออีแม่ดอกน้องลา
โอ้ยอาย
ให้ไอ้กอดแน่น้องลา
บ่ได้ดอกอายเขาเป็นไอ้น้องกันอายสิมากอดมัน
ให้ไอ้กอดแน่
อายจะเป็นบ้าบ่อาย
โอ้ยให้ไอ้หยอกแน่
โอ๊ย ป้า โอ๊ย อาย
น้องลา
โอ๊ย
ไว้แลนไว้แลนไว้
โอ๊ยป้า
ให้ไอ้หยอกแน่
ช่วยไปเนี่ย
เอาเอา หยุดหยุด
เฮ้ย ผีน้องลาผี มาทำไมน้องลา
ผีอยู่ใส่หรอเอาพระยา
เกสร
ผีอยู่ใส่มาดิ
มันผู้ใดละเกสร
โอ๊ย
ป้าเด้
หยุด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 
เฮ้ย
หยุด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 
นี่ป้าเฮาเองเนี่ยอาย
หยุดหยุด หยุด
แม่นลูกเต้าเราผู้ใดแต่จังมาไล่ไก่เสื้อมันอยู่ป่าอยู่ดงบัดนี้เป็นบ้า
ว้าย
โอ้ยข่อยบ่อยู่แล้วข่อยสิไปก่อนละ
โอ้ย
เกสร
ว้ายคือพากันแล่นที่ว่าหยุด
เอ้า หยุดก่อน
หยุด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 อย่าเฝ้า
หยุดก่อนบักนี่มึงหยุดก่อน
อย่าอย่าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
อย่าฟ้าว
เออ
ว่าจังไดล่ะแม่ป้าพ่อลุง
ไว้ ให้กูถามมึงก่อนแน่ อันเดียวนี่หัน โตอยู่บ้านใดเมืองใดเดียวนี่หัน
โอ้ยหลานเองก็อยู่บ้านป้าหน้าดอนนี่แหละ
อยู่บ้านป้าขาดอน
อยู่กับตากับยาย
อยู่กับตากับยาย
อยู่กับตาสียายสา
ตากับยาย
เอาจังที่สารา
พาปากับลุงไปไปหาปลาหาหาตายายไป
กินหวดป้ากับลูก จะ ขอไปนั่ง
อยากเห็นตายายลุง
จะขอไปนั่งอยากเห็นตากับยาย
เอออยากขอไปน้ำอยากอยากเห็นตาเห็นยายเออ
เอาสิไป สิไปน้ำสันบ่
เออ
ไม่ก็อยากไปน้ำเลยเนาะ
เพื่อนข่อยหลังน้อยๆหนึ่งเข่ากับบัวหลายมันสิกินอิ่มอยู่บ่
โอ้ย
แม่ป้านี่สิบ่กินเข่าบ่เป็นเหล้าเพิ่นบ่นี่ฮะ
บ่ได้กินหลายปานนาน อันจังไดกะยาขอให้ป้ากับลูกไปน้ำแน่
เออ
มาน้องหลาน
พอละ
จะสิไปน้ำอีหลีสันบ่
เออ
เออก็อยากไป น้ำแหละเนาะ
เจ้าสิมือน้ำข่อยบ่
เออก็อยากเมื่อน้ำมันแล้ว ใช่เมื่อน้ำบ่
เฮาสิให้เมื่อน้ำอยู่บ่น้องหลา เบิ่งส่งเงิน
ไปมึ
คอยก็กินข้าวบ่หลายดอกคอยนะ แต่ว่าอีนี่มันจะแตกดู
ผัวกับเมียเพิ่นผู้หนึ่ง
มึงจะพูดมันเลย
ผู้หนึ่งสูงผู้หนึ่งเตี้ย เพิ่นสิบ่กินข้าวเบิดเป็นเหล้าเพิ่นบ่น้องหลา
บ่เบิดดอกอ้าย
โอ้ยบ่เบิดดอกเป็นเหล้า
อยากไปเห็นเงื่อนเห็นชาติซื้อ
ขันสั้น ขันสั้นไปแหละ อย่าไปหากัดกับหมามาอยู่หน้าเฮือนข่อยเด้อ
ว้าย
โอ้ย เว้าตัวที่เว้าตัวเดีย
ผู้นั้นนั่นเพิ่นซักยากัดบ่แล้วบ่นั่น
โอ้ยซักแล้ว
ซักแล้ว
เออ
ผมคือเป็นจังซั่นล่ะ
เฮ้ย
แต่ว่าอีนี่มันก็ฮักแขวแล้วอีนี่นะ
หัน
ผม
หักแขวเบิดแล้ว
เออฮักแล้ว
หันบ่ต้องย่านซะน้องลาไปขันสั้นมือนำกันซะแม่ป้าพ่อลุงไป
มา
ไป
มือนำกัน
เอาไป
ไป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 
ยาง
ย่างย่าง
รู้สิว่ายางหรอไหม
น้องลาไป
หักคอเออ
หิว
เดี๋ยว
นี่สองตายาย ตาขมิ้นเดือเบืองสายใหญ่มาใส่ทั้งผัว คนหัวลูกทั่วขี้ตาเจ้า ยามลูกเดินดงเขากลางไฟดอกพงป่า โอ้ยขันมาบาดุมน้อยสวัดมานางอ่อนหน่อย ตะเวนคอยบ่ไหวมา และเมียเอ่ยเมียเฮาได้มาคอยถ้าจวนเวลา ลูกบ่ตาว ลาคำเอ่ยคำไปหาผลนอมากไม่ ไปเก็บหญ้า อยู่ป่าไผ่ใส่เรื่องเรื่อง โอ้ เอ้ย นา สาเอ้ย
สี
สี <laughs> เท่าแล้วเท่าแล้ว มันก็ลงหน้าลงหลังและเท่าอันนี้ อืม
สากะเจ้าพุ่น
เจ้าบอกคือเจ็บอันนั้นบอกได้คือย่างเป็นแบบนี้
เจ็บหัวเขา
บอกก็เดี๋ยวเจ็บอันนั้นมันคือจะเต้งเต้งเล่งเต้ง
ลูกญาติกินข้าวจี้เดี๋ยวค่อยล้มเพิ่นจะบ่เห็นบ่
โอ้ เดี๋ยวนี้ลูกของเฮ้าไปเมื่อนี้คือต่างเก่าต่างหลังแท้
คือไปเหิงเด้เนาะ
นั่นล่ะคือตะเก่าคือบ่ได้ไปเหิงเมื่อนี้คือเหิงเขาสิมีธุระอะไรเนาะ
บ่แม่น บ่แม่นเขาขายเครื่องบ่ขาดบ่
ย่านแม่อยู่ดิขายจะได้ไปเก็บผัก
โอ้ย อันนั่งกันก็เบิ่งแน่ นะ
แม่เมื่อกี้แตก
แม่
ขี้แตกใช่เรื่อง นี่ขับไปเก็บผักได้เถ่าเอ้ย
เออยันเขาว่าเขาจะเก็บผักแล้วจะไปขายเลยเขาว่าแบบนี้
บอ
เออ
โอ้ยค่อยเลยคิดเขาสิมาเด้นี่
มาดอกมาคอยก็ซื้ออัน คอยสั่งให้ลูกคอยซื้อยานวดไม่คอยอยู่
พ่อกับแม่
ฮะเด้มาเลยเถ่าอันนี้
พ่อกับแม่
เออ
อะไร
แม่
ฮะ
แม่
เอา
มันเป็นหยังอันนี้
เป็นยังอีแล้วมาดิ
เป็นหยังลูก
แม่
คือมาหาไอ้ห้องมาจังซี่
ลูกมีแนวสิบอกน้ำแม่
ไม่หยังไม่หยังเบาหยัง
แม่ คือว่าจังซี่ดอกแม่
หาเนื้อมาเสร็จเจ้าก็ได้
คือว่าอายนะ มาไหลมากอดมาปั๊มมากุมลานะแม่ มากอดมาเดาลานะแม่
เอามัน
อีลา เนี่ยมันมีเฮงมึงสิให้มาจากไหนเดี๋ยวนี้
เด้าผู้หญิง
อันสิแม่
ฮะ
อายแพงตัวอายแพงตัว
ใจละพ่ออาย
เออเออเออปงไว้ปงไว้บักลามาพังน้องมึงเว้านี่
มันแมนอีหลีจะบอก
เออ มันเด้าแบบไหนอีลามันเด้าแบบไหน โอ้ <laughs> คือค่อยกับเจ้านี่เจ้ามัน
เซตบัตรเนี่ยพี่น้อง
คือค่อยกับเจ้าเจ้า อะไร
เกสรไปบอกอีพ่ออีแม่แล้ว
เอาได้มาเบิ่งดูมันเลย
อีพ่ออีแม่สิตี
เงียบเงียบ
ลุงหยุดแท้ๆแล้วมื้อนี้
คือกันเนาะเท่าเนาะ เออเป็นจังไหน มึงเด้าแบบไหน
โอ้ยพ่อ ลูกก็หยอกน้องซื่อๆน้องลูกก็ว่าสิเฮ็ดไปสิจึกจึกจึกแต่ยังบ่ทันได้จึกซ้ำ
โอ้มันเรามันมาเว้าคือบอก
อายอย่าเว้าเด้อว่าบ่ได้จึกจึกเลยเด้ออาย
อ่าจึกแล้วมันเด้าหัน
จึกได้เครื่องเดียวหนึ่งพอมีคนมาเห็นก่อน
จังแล้วแม่นไพ่มาตาใสอันนี้
คือว่า พอลุงสูงกับป้าลูซี่เพิ่นอยากขอมาเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านเฮานำล่ะพ่อ
สบายดีตาสบายดีจ้า
อุ้ย มา
สบีได้เออสบายดี
แม่ข้าเป็นโต
อุ้ย เห็นข่อยแล้วหัวขวัญมันมันข่อยรอบ่จัก
แต่กี้ข่อยว่าสิกินออมกบ
เห็นความรอข่อยบ่จัก
ข่อยว่าสิเอากบมาปิ้งข่อยบ่อยากกบแล้วบัด
โอ้ย โอ้ยเห็นว่าข่อยคือกบอีกแล้ว
มันว่าเพิ่นฮักแขวเพิ่นแล้ว
พ่อ พ่อบ่ต้องย่านดอกพ่อเพิ่นว่าเพิ่นฮักแขวมาแล้วล่ะพ่อ
เบิ่งดูข่าวอันนี้ มันไม่ไปกับไปเอ้ยได้เอ้ยน้องกันบ่ถามมึงดู
กบเลียง
ข่อยมันกบแต่ว่าอีนี่มันคือสิเป็นอึง
เว้า เอื้องกับเอื้องเนี่ยเอื้องเอื้องเนี่ยมันคือเก่า
เอ้ย
ก็เว้าหยอกซื่อๆ
พากันไปกันมายังสองแม่ลูกกันนี่
ว้าย
โอ้ย
ฮะ
บ่แม่น
สองคนแม่ลูกจังไหน
บ่แม่นแม่ลูกได้นี่
แม่นยังสั่น
ผัวกับเมียนี่
เออ
อุ้ย
ตายเท่าอันนี้
เห็นว่าคอยผู้น้อยว่ามันคอยเป็นลูก
ผัวกับเมียบ่อันนี้หัน
อัน
โดยเขาหน่อย
อันนี้นี่ผัว อันนี้นี่เมีย
แม่น เออ
แต่เก่าคนเอากันเนาะ
สมกันอยู่บ่
มันกระจอยอันนี้เมียพยังตุยคือเขา
โอ้ย
สมกันอยู่บ่จันเหมือนกิ่งทองใบหยก
โอ้
เบิ่งกูถามสะก่อน
โดยเขาหน่อย
มึงเอายังเฮ็ดเดี๋ยวนี้ เฮ็ดเนี่ยเมียมึงหัน
ว้าย
โอ้ย ก็เฮ็ดได้อยู่ตัวนี่
บ่ ไม่กระบี้อยู่บ่ของมันหัน
โอ้ยพ่อเอ้ยเห็นมาจังซี่นี่เดาดีแต่ไหน
โอ้นี่
โหดโหดมันแอลดีสิตาย
กูก็เดี๋ยวเอาหัวมันเข่าซะเนาะ
โอ้ย สิว่าเอาหัวเข่าจังไงหัวทั้งลุมไข่เนี่ย
เท่า คอยยัน มัน บัดผัวขึ้นเทิงยันคือกบห้อยขอนย่าง
โอ้ย
นี่งับเข้ามาบังดูคอยสิถามเจ้าจบเจือ
ยับไปสูง
มาแต่เขตถิ่นดินใด
อ่ะนับมานับ
ฮะ
หา
จังติดตามแล้วลูกคอยมาจังสี
เออบอกเพิ่นเนี่ย
เราสุคอยฟังจะอยู่บ้านใดเมืองใดตำกิดตำกอ
เป็นจังตีดอกปุ๊บ ตาเอ้ย เดี๋ยวนี้คอยหันชักเซปนี้จอนคอยอยู่เมืองอยู่หน้าพุ่นแหละ
แม่น
แต่ว่าคอยกับผัวคอยนี่ อุ้มหลานมากกลางดงกลางป่า
เออ
สิกลับเมื่อกะกลับบ่ได้ดอกพอ
กลับบ่ได้เหรอวะ
เป็นจะได้บังคับบ่ได้
มา กลับบ่ได้ยานเขาขา
ไม่ไว้สิขาบัด
โอ้ย กับพวกอยู่เมืองหันที่
เอออันเด็กน้อยนี่จะเอามาแต่ใส่
อืมพวกอยู่เมือง
เด็กน้อยเอามาแต่เมืองพุ่น
โอ้จะมาแต่เมืองยานเขาค่าค่าย้อนเพียงบัตรนี่
มา
เออ เจ้าเอาไว้บนเด็กน้อยอันนี้
เออโดย
เด็กน้อยคอยเอามาแต่ว่า
เอาเอาไว้เอามาเนี่ยเอามาเอามาเลี้ยงนี่
นี่ชุดเจ้าเอาป้าให้ไผ่บัตรนี่
ป้าให้พ่อมันน่ะมาผัดมาดงกันอยู่กลางป่าคอยด้วยซักเซ่พอนี่จอดมาก
พวกเขานี่
เออ
บ่มีบอนไปบอนอยู่
เท่งบาปเท่งบุญได้เท่ากันนี่
เอ้าเอ้าเอ้า
เอาเอาเอาคุณจูงกันหนีไปใช้ละบัดนี้
มัน มันโบแมนอันเขาไปเก็บเอาอยู่บนขวบนแดงไฟอย่างบ่เท่า
สูงเปล่า
เจ้าเว่าถึงหรือเว่าผิด
มันเหมาะเลยเท่ากันนี่
เขาขึ้นหนีปะเจ้าเลย
เอ๊ะ
เขาบอกว่าเขาอยู่
เออ เออเออ
ไม่ยังดัง
ค่อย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 
เองเลยกว่าวันนี้ก็ดี
ค่อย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 
ค่อยค่อย
ไป
คอยตื่นเต้น
ตื่นเต้นอย่างเราบัดนี้
ตื่นเต้นเจ้านี่บอกเอาเอาลูกให้พอของมัน
แม่นคอยนี่หนา
แม่น
คอยเราเป็นหลักเอาบักอันนี้แล้ว
จะจะรู้ว่าหลานคอยเป็น
อันมันยังน้อยหนามันมันเป็นคนดำๆบอก
แม่น
แม่นแล้ว
แม่เรื่อง
ปิดบังไว้เด้อ
โอ้ย
แต่ว่าอีหยังกะยาขออาศัยไผ่เพิงนี่เด้อบ่มีบนไปบนมาได้
ขออาศัยไผ่เพิงน้ำแน่ขออาศัยดูน้ำแน่เด้อตายาย
กลางคืนกลางคืนมึงอย่าเลาะบ้านเดี๋ยวกูยาน
โอ้ย
ได้ยินบ่ล่ะ
วายข่อยรอบบ้านนี่
นี่
เออ
ลูซี่
คือว่าวโลดเท่าบ่อยพังโลด
เออเอาคันจังสั้นกะปิดลิ้นปีมีลิ้นแขนไว้บ่ให้บอกให้เขาหับหูเด้อ
โดย
โดย
เออ
เงียบสิบจักบ่
เออ
เออ
นี่แหละ
คือว่า
อายุก็อยู่ในเขาเนาะ
อัน เออ
อืมอืมอืม
อันว่าให้มันพังโลดบ่เฮ้ย
อืม
ว่าให้เราฟังโลดเป็นหยัง
เออเว้ารถแล้วเว้า
อันบนบนเจ้าบอกว่าเด็กน้อยเจ้าป้าไว้นะพอพวกเขาสองคนนี้ไปแย่ไข่มดแดงแล้วเห็นมดแดงไผ่จึกหามันอยู่ตัวว่า
คอยออกมาเลยอย่างไวโอ้
โอ้ยดีเดี๋ยวบุญมันมีเนาะ
ดีแล้ว
อืม
มุดแดงไฟกันจื้อหำมันพุ่น
แม่น
มันจีว่าเป็น
จะบุญจะบัวตายเนาะ
พวกเขาเลยเอามาอีตนดี
โอ
อย่ามาใส่ว่าอย่ามาพวกเขาหลักดีพวกเขาบ่ได้หลักไหน
้
อืม
เออ
โอ้ย
กันว่าจังสั่นก็ได้
โดย
บุญมันมีแล้วฉันเนาะมันบ่
บุญมันมีตัวเออ
เออ บุญมันมีเกิดบ่ได้กินนมดีดอกดูทำพอมันเป็นไง
เออไปไป
ดูทำพ่อ
ไปอยู่ในบ้านลำซองนี่
ว่าไว้ลูกพังซะแล้ว
ไปสูง
ไป
เนาะ
มากันนี่
บ่บอก
บอกว่า
เอา
ไปงานเฮา
เขาสิบ่ได้กันสั่น
เออเพื่อนให้อยู่น้ำแล้ว
บอกบอกว่าบอกว่าโอ้ซิมบอกแต่บักมันนี่แล้ว
เอา
ซิมแต่บัก
เขาเดากันแล้วบ่เว้าเฮ็ดจังได
เขายังมีเวียกอยู่
เออสงสัยจะเด้าเลยมันต้อง
ให้ลูกเขาเข้าใจโลดซะบัดนี้
เออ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 อืมเอาว่าว่าว่าเท่านี่
มาลา
มานี่มานี่มานี่
ฮับเมืองเถิงฮับเมืองเถิงอีแม่จึงปึ้ง
เออ เออมานี่เท่าอันนี้มาอีลาอันนี้พอเสียวันพังเด้อเท่า
สู้ เออสู้ว่าว่าจังใดก่อน
มือนี่เนาะทั้งดีใจถึงอยากให้โอ้ยขั้นสีไข่ให้ลูกอ่อน
มันเป็นเรื่องอีหยังละแม่
แม่เท่าสีเอ้ย
เจ้า เออ
แค้นสิพิกบังก่อนเฮาต้องบอกให้อยู่โอ้ยบ้าเท่าให้เราฟัง
ฟังพ่อเว้าเด้อ
ตั้งแต่ก่อนพ่อกับแม่ความลาดนี่บอกควันไข่กลางแกงหากผดไม่บังลาแล้วจริงไข่
มันเป็นเรื่องอีหยังละแม่
นั่นแหละฟังพ่อเว้าก่อน
โลกพ่อเอิญอย่าตกใจดอกเด้อเท้าตายายเอ้ยสิบอกอ่อน
บ่แม่นเรื่องโศกเรื่องเศร้าดอกลูก
โลกคำมึงลูกสาวพ่อให้พังก่อนคอยสิบอกให้อยู่พ่อสิบอกให้อยู่โอ้ยบ้าเท้าให้จื้อเอาแม่นั้นดึกดึงเข่ากลางไฟพงป่าน้อยใหญ่ดอเข้าไปหาพาลาหาเอาน้อคันหน่อใหม่มาแกงใดดอกสู่แดงเลยนั่นไปเห็นเท้า สองตายายนั่นไปแย่
เห็นมึง
ไปแย่ไข่มดแดง ได้ยินเสียงเจ้าไห้แอแออยู่ใต้บอนคำเอ้ย
พ่อหยอกลูกบ่พ่อ
บ่ได้หยอก
หมดแดงไพ่จึกหำมึงอยู่อยู่อยู่
โอ้ยลูกพ่อเอ้ย เสียใจดี อีตนดีขันลูกหน่อยใครให้หู ให้จื้อเอา
มันเป็นความจริงบ่ละพ่อ ลูกบ่เสือดอกพ่อแต่ลูก
นี่ละน้อง พ่อได้ลูกสำเทา สายเลือด พ่อกับแม่ทั้งสองเป็น ยิ่งนี้ลูกของแม่ลูกของพ่อ
และลูกเด็ดละพ่อ ลูกเราเป็นไผ
โอ้ยสงสารดี เจ้าหักนอนอยู่ต้มไม่เสียงให้น้องจอยจอยมันด่าคอยได้เล่าซุ่ม โลกพ่อเอิญพ่อเลยจุ่มน้อเท้า ลาพ่อ กับแม่จมเอาเท้าขึ้นมาดอกเลียงลำคำเอ๋ย ลาคำเอ่ยคำ เรื่องเป็นจริงพอเราละนอกันในหู เป็นทางกรรมอยู่ ที่หวัง เออ คำ
มันเป็นความจริงบ่พ่อ
เป็นความจริงลูกพอนั้นกั้นน้ำตาบ่ได้ เรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง ลูซี่กับเตียนี่เป็นผู้เราผู้ฟังผู้ฟัง
ว้าย ว้ายอยู่สี่ก็ได้ คือมาทิมผัวแห้งแท้
จังได้ลูกหลา
พี่น้องเอ๋ย พอได้ฟังตายาย ว่า
พ่อ ลูกคือลิตนอายแท้พ่อ
โอ้ยพอได้ฟังตายายว่า น้ำตาเขา กันบ่ อยู่
โอ้ยข่อยสังไม่ลิตนอายข่อยแท้
โอ้ยแม่นอีหลีบ่ล่ะเจ้า ที่เจ้าเอาแม่นต่อบาย
เป็นความจริงบอลูซี่มาว่าบอลูซี่
แม่นความจริงแล้วล่ะเอ้ย
ละลูกฮักพ่อลูกฮักแม่นี่ทอบฟ้า ยังเทียบบ่มีเหมือน ทุกวันเดือนก็ยัง ฮักจือในใจเธอ ละบุญคุณของบิดาเขา บุญคุณของมารดาเขายงหยดเอ้ยที่จะ จือ
อืมจังสันละเป็นลูกที่ดีของพ่อกับแม่
ยกใส่หัว กราบขมา นอแทบไทย
เอ้ย
พระคุณ เจ้า
ยายตอนไหนเอ้ย
สิบ่ลืมโอ้ย โอ้ย พ่อแม่เอ้ย
เอา คอยอยากให้นำลูกคอยได้เท่าอันนี้
พ่อ ลูกคือลิตนอายเถอะพ่อ
พ่อแม่
มันจัดจังสันหนาคนอยู่น้ำกันเนาะ
บลา หำแหละเออหำเออ
โอ้ยหำแหลม
แม่
หำงามเลยใหญ่เลยเนาะ ตอนยังน้อยมดแดงครบหำแล้วแหละ
พ่อแม่
เออใหญ่เออ
ถึงว่าเจ้าทั้งสองสิบ่แม่นพ่อกับแม่แท้ๆของลูก
ยับ นั่นแหละ
แต่ลูกก็ฮักพ่อแม่ที่สุด บุญคุณที่พ่อแม่เลี้ยงมาพาใหญ่ ลูกที่ย่อยกไว้ใส่หัว
อืม บ่เป็นอย่างดอกลูกเอ้ย
บลาอันมึงมึงว่ามึงมักอีนางบ่บลา
แม่นละพ่อแม่
เออมึงก็มักถืออยู่เนาะคึดมักบ่บลา เออ
เอ้า
มึงปิ้นหน้าปิ้นหลังจบเจือได้ไหมเฮ้ยหมอนี่ ปิ้นดากไปหาคนเฮือนไก่เพิ่นเหม็นนะ
เฮ้ย คันสั้นลูกก็เอากับน้องเกสรได้ที่พ่อ
ฮะ
ว่าจะได้เท่าอันนี้
โอ้ย
อุ๊ย
ตา
กะ เอาก็เอาเลยเนาะพอชู
เออ
ตาเอ้ยยายเอ้ย
เออ
ขันมันหักมันมักกันไข่มันเอากันหลุดเป็นหยังด่า
เออ
ก็นั่นแหละ
ตั้งแต่ไกลเงื่อนเดียวกันมันก็ยังเซิร์ฟกันอีกหันเดียว
แม่น เออ แม่นแหละ
นั่นแหละแม่ก็บ่ห้ามดอกแต่พ่อกับแม่ก็ยังเสื่อมกันสู้กัน
นี่สิ
ฮะ
มึงกับพยายามเหตุให้มันได้เด้อ
<laughs> มันเจ็บจะไหน คืนหนึ่งมันดุกมาสี่หาเทือปุตัว
คือบ่ได้ลูก
ลูกมาเหี่ยว
ลุงสูงเป็นพยานให้ลูกเด้อ
เออนี่สิ
เออจะเป็นพยานให้
เจ้ามาจังซี่แหละกะนี่เนาะเฒ่าลูกเฮาก็เก็บผักเก็บมีมาได้หลายแล้วให้เขาไปขายผักขายมี
อืม เออ
มาเขามีความสุขกายสบายใจอยู่เฮือนอยู่ซ่าน
นั่นแหละให้เขาไปจนหมดนั่นพวกเขาก็
เออ เฮาก็ตับตับกันอยู่ในเฮือนคนละเฒ่าอันนี้
โอ้ สองเท่ายังจะตับตามกันอยู่บัดนี้
บายเฒ่า
ยังมีแห้งอยู่บ่เนาะสองเท่าคนอะไร
เอาพักโทษบาดนี้
เออหักแพงกันเด้อลูกเด้อบ่ได้
น้องลา
ไปเฮาก็
มีงานแต่งได้หำเอ้ย
เขาไปพักผ่อนเฮา
เด้อ
จังใดจังใดเฮาก็บ่แม่นสายเลือดกันแล้ว
เฮา เฮาทุกข์ยากปากหมอง
อ้ายก็ฮักน้องได้ที่น้องลา
บ่ได้เฮ็ดว่าขวัญดอกเนาะ
เออ
โดยอ้าย
เออเอาเว้ากันเด้อล่ะเด้อ หักแพงกันเท่าจนนอนคือพ่อกับแม่นี่ล่ะบ่ได้ปะกันจักเทื่อด่ากันซื่อๆเด้อ
โดยแม่ จักหน่อย จักหน่อยลูกก็สิเอาหลานไปให้แม่อุ้มเด้อ
กูสิมีแห้งอุ้มอยู่บ่น้อ
ป้า วันนี้ขึ้นมา ได้ฟังทั้งข่าวหายและก็ข่าวดีไปทั้งพี่น้อง ข่าวหายก็คือ ยงหยด ยงหยดบ่แม่นลูกแท้ๆของพ่อกับแม่ และก็บ่ฮู้ว่าพ่อกับแม่ของยงหยดแท้ๆแม่นอยู่ไส แต่ว่าข่าวดี ข่าวดีคือยงหยดสิได้เมียพี่น้อง
อ้าย แต่กี้เกสรก็คิดมักคิดฮักอ้ายคือกันนั่นละแต่ว่า เกสรคิดว่าเฮาเป็นอ้ายน้องกันแต่ตอนนี้ เกสรก็สิฮักอ้าย
แม่นอีหลีบ่น้องลา
โดย
อายก็ฮักเกสรคันสั้น อายสิพาเกสรไปหาขายผักขายมี ได้แล้ว มาซื้อบังพริกแป้งนัวซื้อเสื้อผ้างามๆให้น้องเกสรไปน้องลาไปกันเถอะไป